พี่น้องมือใหม่หลายคนยังสับสน การตั้งทุ่นไม้ตายเบาในงานชิงหลิว วันนี้หมอนหมิ่นจะเขียนให้ดูทีละขั้นตอนแบบง่ายๆ ใช้ปากกาแค่ไม่กี่สีเข้าใจแน่นอนครับ ขั้นตอนที่ 1 ทอยชุดอุปกรณ์ทั้งหมดรวมทั้งตะกั่วแต่ไม่รวมสายหน้านะครับ ไปตำแหน่งที่เราจะตก โดยน้ำหนักตะกั่ว
オッケー。
ขั้นตอนที่ 2 รูด stopper ขึ้นให้หางโผล่พ้นน้ำหนึ่งข้อสีครับ นี่คือขั้นตอนการวัดระดับน้ำซึ่งสำคัญมากๆในงานชิงหลิว ถ้าระดับน้ำผิดนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ
オッケー。
ขั้นตอนที่ 3 แล้วตัดตะกั่วออก รูด stopper ลงประมาณ 20 เซน เพื่อให้ตะกั่วลอยจากพื้นดินประมาณ 20 เซน และทุ่นต้องลอยหางปริ่มน้ำ
オッケー。
ขั้นตอนที่ 4 ผูกสายหน้าที่มีความยาว 5-10 เซนพร้อมตาเบ็ด แล้วรูด stopper ขึ้น ประมาณ 20 เซนกว่าๆจากนั้นทอยไปที่ตำแหน่งเดิมที่จะทำการตก ถ้าทุ่นยังไม่โผล่ 1-3 ข้อสี ก็ให้รูดแต่งได้อีกเล็กน้อย
オッケー。
เท่านี้ก็ได้ทุ่นไม้ตายแบบสมบูรณ์ ใช้งานได้จริงเลยครับใครอยากให้หมอนหมิ่นวาดขั้นตอนอื่นๆ คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ